สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Wheelshare ว่าไงทของเรานะคะ ก็ยังอยู่ที่สมาคมการค้าผลิตผลการเกษตรคนพิการ จังหวัดระยองงองงองอยู่จ้า โอ้ย รอไม่ได้
อยากจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเหมือนหน้าตาใครบางคน
ถูก คงจะไม่ใช่พิธีกรคู่ของเพชรแน่นอน แต่ว่าอาจจะเป็นสามีของพิธีกรหญิงค่ะ
โอ้ใช่สิตอนนี้เป็นเจดันโอ้ผลักกันเข้าไป
คุณผู้ชมคะ ค่ะ อ้า วเราก็รักของเรา
ดันเข้าวงการอย่างนี้ใช่ป่ะ
เราก็รักของเรา
มีคำถามตอนนี้เราก็อยู่ที่ ระยองใช่ไหมพี่
ค่ะ
ระยองนี่ฮิสั้นแล้วจันทบุรีฮิสั้นหรือฮิยาว
ใช่เวลาหรือเปล่า
ไม่น่าโกรธ <laughs> ถามเป็นความ
มันใช่เวลาหรือเปล่า
รู้ระยองฮิอะไรแล้วจันทบุรีฮิอะไร ฮิฮิอ่ะ
เอาเข้าเรื่อง
ฮิฮิ
งี้งี้
เฮ้ยบรรยากาศดีมากอะพี่
ใช่ค่ะเพราะว่า
บรรยากาศดีมาก แล้วอยากจะบอกว่า
แขกรับ จะบอกว่าอะไรไหมแขกรับเชิญของเราก็อยู่แถวนี้งั้นเราไปหาเขาเลยไหม
โอ้เขาเป็นคนบีซี่มาก
ที่เห็นแกวับแวบวับแวบอยู่แถวนี้แหละตะเกีย
เป็นคนทำงานนะเป็นคนทำงาน
ใช่
ใช่ไป
คือจะบอกว่าเป็นฝ่ายบู๊ของที่นี่
ใช่ไปหาเขากันดีกว่าพี่
ไปไปไป
คุณบรรยากาศดีเนาะ
ชนไหลลื่น
เราอยู่ระยองพี่ชนเราผ่านมาแล้ว ฮะ
อะไรวะ ใครสะกิดคะคุณ ไม่ที่เห็นอยู่แถวนี้นี่ไงเจอแวว
อ้าว พี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สาครสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่สาครทำอะไรอยู่คะเนี่ยโอ้โหโจบังอ่ะ
โอ้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
กำลังตอนกล้วยครับ
พี่สาครเชิญเลยครับ
ตอนกล้วย
เชิญเลย
โอ้โหกล้วยเยอะมากเลยอันนี้พันธุ์อะไรคะพี่
พันกล้วยหอมทองครับ
อ๋อพันธุ์กล้วยหอมทองนี่แพงนะโจ
แพงมากถ้าแพงกว่ากล้วยหอมเงิน
แพง
ทองต้องแพงกว่าเงินตอนนี้ทองขึ้นด้วย
ปกติเวลาที่เขาปลูกอะค่ะเขาจะปลูกห่างกันประมาณ5 เมตรนะทำไมของพี่ปลูกประมาณเมตรกว่า2
ครับ
เมตรเองนะนี่นะ
2 เมตรครับที่เราปลูก2 คูณ 2เนี่ยคือเราต้องการบีบอากาศคือบังคับกล้วยให้มันพุ่งขึ้นไป
สูงขึ้นไป
สูงขึ้นไปครับ
ทำไมอะคะ
เพราะกล้วยเนี่ยถ้าสูงใช่ไหมมันจะดีอย่างหนึ่งไอ้พวกสัตว์พวกอะไรมันจะมากินลูกไม่ได้
อ๋อแล้วเวลาตัดล่ะตัดยากไหม
จะกินยาก สูงเลย
ตัดไม่ยากเลย
4 เมตรอะนะ
ครับก็ฟันเอวมันไง
อ๋อฟันนี่เลยปุ๊บแล้วก็ลงเลย
ฟันเอวมันพอฟันเอวปั๊บเนี่ยมันก็อ่อนลงมาเราก็ให้คนรับเครือ
อ๋อ
พอคนรับเครือเราก็ตัดอีกที
อืม อ
อ๋อืเข้าใจทั้งหมดนี่มีกี่ไร่คะพี่คะ
ม
18 ไร่ครับ
18 ไร่
แล้วหนึ่งไร่มีกี่ต้นพี่
400
400ต้นต่อหนึ่งไร่
ครับ
แปล
ครับ
คำนวณ
ว่ากล้วยหนึ่งต้น
ครับ
ก็ใช้พื้นที่1 ตารางวา
ครับ
โอ้ดีแล้วอย่างนี้ถามหน่อยพี่ไปทำอย่างนี้เหนื่อยไหมพี่
ถามว่าเหนื่อยไหม ไอ้เหนื่อยนะมันเป็นของธรรมดาในการที่คนต้องทำงานนะแต่จะเหนื่อยไม่เหนื่อยทดลองมาผมให้
ฮะ
เออ
พี่สาคร <laughs> ไม่ใช่
ทำไม
ขอโทษนะครับไม่ได้แบบ เขาเรียกกล้วยเพราะมันกล้วยกล้วย
แต่กล้วยไม่ใช่กล้วย
เดี๋ยว นี่ใคร
เอาเลยเอาเลย
นี่ใครนี่ใคร
ครับครับครับ
โอ้โห จัดมา
ดูเหงื่อพี่สาครซะก่อนตัวเองทำเป็นป่ะเหอะทำเป็นพูด
ครับ
โอ้ยสบายเราเคยเกี่ยวข้าวแล้วมันก็ต้องไม่ต่างกับข้าวมากถูกไหมพี่
ต่าง
ต่างเหรอแล้วต้องทำอะไรอันนี้ไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้ได้เกี่ยวหน่อทิ้งไงที่เราบังคับหน่อฮะ
เอาแต่ต้นอย่างเดียว
ต้นเดียว
อ๋องั้นมาดูนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู
เข้าไป
นี่ ตัดหนอ
ตัดยอดทิ้งเลย
ตัดยอดทิ้งเพราะว่าเขาจะแย่งอาหารกับต้นหลักถูกไหมครับ
ถูก
ครับ
พี่สาครคะคือเราก็ตัดรอบๆต้นทั้งหมดเลยอย่างนี้แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพอเขาโตขึ้นมาปุ๊บแล้วหน่อขึ้นไหมพี่
หน่อมันจะตามต้นไปอีก
อ๋อ
เยอะเลยพี่คือกล้วยเนี่ยเขามีไว้ปลูกแบบถ้าจะปลูกให้ดีเนี่ยเขาปลูกที่ดินแข็ง
อ๋อ
ใช่
ถูกไหมครับพี่สาครเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขาไว้ระเบิดดินเพราะว่ากล้วยเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำเยอะด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
เมื่อกี้พี่สาครตัดให้ดูแล้วผมอยากจะบอกพี่ว่าผมเนี่ยต่อให้พี่เลย ดูนะ
ครับ
แค่ใช้นิ้ว
โห โห
ไม่ธรรมดา
เยี่ยม
โอ้
โอ้โ
เยี่ยมเยี่ยม
มอมาก
ห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คุณผู้ชมมอมากๆอ่ะตะกี้ขี้โกงอ่ะตัวเองเหอะ
<laughs>
ไหนบอกเหนื่อย ไปตัดอันอื่นต่อ
เดี๋ยวก่อนดีถามก่อนดีอยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยสายยางอะไรอย่างเงี้ยพี่คะนี่คือเป็นการวางระบบ
สายยางลบน้ำ
น้ำเหรอคะพี่
ระบบน้ำเราใช้ท่อเพราะตัวเนี้ยมันจะ
ค่ะ
save ในการที่เราจะปล่อยน้ำ เราจะมีหัวสปริงเกอร์
อ๋อ เราจะมีเวลาฉีดไหมพี่
ล็อกหนึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะมันมีอยู่ 12ลูก
อ๋ออ๋อก็คือเปิดเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมคะแพงไหมพี่ไอ้ทำไอ้แบบเนี้ย
ครับ 400,000 กว่า
400,000 กว่า
<laughs>
กี่ไร่พี่
ทั้งหมดเลยเดียว
จะอาโจตัดดิทำเป็นโมอ่ะ
อุ้ยสบายมาก
เออตัดสัก5
นั่นนี่เอา
ต้นเอาให้รอดเลย
โอ้โหอันนี้เยอะเลยนะพี่
อันนี้ตัดได้เลยเอา
ต้นเดียวเองยังไม่หมดเลยนี่นาด
ใช่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะเนี่ยเป็นกล้วยหอม
นี่ อีก
ทองนะพี่นะ
นี่อีกสองหน่อ
ถ้ามันกล้วยหักมุกนี่แย่เลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยววันนี้ไม่มีมุกเล่น เลยลืมเลยอยากให้พี่สาครแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมแบบเป็นทางการหน่อยครับ
ครับผมสาครเอ็มสมบูรณ์ครับ ประธานศูนย์เรียนรู้คนพิการและครอบครัวจังหวัดระยองประธานโครงการศูนย์เรียนรู้ด้วยครับ
เฮ้ยนี่ไงเจอหยวกแล้วพี่
ใช่ครับก็
ที่เขาบอกว่าผู้หญิงขาวเหมือนหยวกกล้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเออ ขาวจริงๆเนาะ
โจแพ้ความขาวค่ะพี่
ครับ
อ๋อ
ขาวไม่ได้เพราะ
คนละเรื่องเลย
ตัวนางดำไง
แล้ว พี่สาครทำอะไรอีกบ้างครับนอกจากกล้วยเนี่ย
นอกจากกล้วยนี่ผมมีงานหลายอย่างครับเดี๋ยวตามผมไปเลย
โอเค
หุย
โจถ้าโจไม่ไหวโจก็นอนอยู่กับพี่ตานีแถบๆเนี้ยนะ
แต่ผมฝากด้วยแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหักตัวค่าตัวค่าแรง
คือถ้าเกิดว่าโจจะนอนพักอยู่ตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าก็ตาม airtime ออกแค่ไหนก็จ่ายแค่นั้น
เฮ้ย
โอเคป่ะ
ไป
ขยันขึ้นมา
ขยันเงิน
ขยันขึ้น
พี่สาครขยันขึ้นมา
ไปแต่ผมอยากบอกจริงๆเปลี่ยนคำพูดนะว่าเหนื่อยเลย
ครับ
เรานึกว่าง่ายๆนะ
เรานึกว่าง่ายๆนะแต่มันออกมายากๆนะ
มันอยู่ที่ใจของคนน่ะ ถ้าใจคนสู้อ่ะมันไม่ยากอ่ะ
ใจสู้
สู ห้รือเปล่
หรือเปล่
ใช่แต่ถ้าใจ
า
า
ไม่สู้ยังไงก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหว
โอ้โหเฮ้ยนี่ตัดเร็วกว่าพี่อีกอะ
บาง
เริ่มทำอะไรบ้างช่วยพี่สาครทำอะไรลูก
ทำสวนกล้วยครับ
ทำสวนกล้วย
เขาบอกว่าเรื่องกล้วยกล้วยไม่กล้วยเลยเนาะ
มันเหนื่อยไหมเริ่มเหนื่อยไหมลูก เหรอเริ่มไม่เหนื่อยแต่โจเหนื่อยค่ะ เอาไปแล้วแต่นะ
เป็นพิธีกรแทนแล้วกันถ้างั้นน่ะ
นี่ เออได้
อ้าว
<laughs> แล้วแต่นะ
ไป
ที่สมาคมการค้าผลิตผลการเกษตรคนพิการจังหวัดระยองนะคะ มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพชรเชื่อว่านะ ที่แห่งนี้น่าจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ ที่มีผู้คนแวะเวียนเข้ามาเป็นจำนวนมากในอนาคตอันใกล้ๆนี้แน่ๆเลยค่ะ
พี่สาครคะปลานี่มันมีกี่ตัวคะพี่เนี่ย
40,000 ฝา
เฮ้ย 40,000 กว่าเลยเหรอ
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
อันนี้พี่สาครจะพาเราไปดูอะไรต่อครับ
ดูแพะดูแกะ
แพะ
แพะบางตัวพี่มันเหมือนกับว่าขนมันหนาเนาะ
ไม่ใช่นะขนหนาคือแกะ
เอาขนหนาคือแกะแต่หน้าเหมือนแพะนะพี่
ใช่มีเขาก็ไม่มีเขา
อ๋อ
เขาถึงบอกว่าเหมือนกันยังไงแกะกับแพะ
ครับ
คือแยกกันไม่ออก
อ๋อ ใช่เหรอโจพี่ได้ยินแต่ว่าเหมือนกันเหมือนแกะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหมือนกันเหมือนกับแกะกับแพะ
เหรอเหมือนกันอย่างแกะกับแพะ
ไปเข้าไปดูกันดีกว่า
อ่ะแล้วทีนี้พี่สาครมีวิธีการบริหารจัดการ
เพราะ
ในการเลี้ยงไงพี่
เราทำเป็นแปลงหญ้านี่ก็คือแปลงหญ้าของสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ แล้วเขากินอะไรอะพี่อย่างเงี้ย
กินหญ้าฮะ
หญ้าคือแบบ
กินหญ้า
ถั่ว
ทั่วไปเลยปล่อยไปเลย
ใช่เนี่ยถั่วฮามาต้าปนอะไรทุกอย่างในนี้หมดเลย
มันกินทุกอย่างเลย
เออ
เปิดแม้กระทั่งหม้อ
ใบม่งใบไม้
หม้อแอบขโมยเปิดเนี่ยเหรอ
อ๋อ
ทำให้เข้าครัวได้เพชร
อ่ะ อ่ะแล้วยังแกะล่ะพี่แกะนี่คือเราเลี้ยงด้วยอะไร
แกะนี่ก็กินเหมือนแพะนะครับแต่นี่อุปนิสัยมันจะผิด
สุภาพกว่าไหมพี่
ฝ่าแพะ
พี่มันมีกี่ตัวในทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้เหลือ200 กว่าตัว
ตอนนั้นเพชรว่ามีมากกว่านี้เนาะ
มีมากกว่าก็ส่งออกไปไง
ไปไหนคะ
คนพิการยืมไปเลี้ยง
คนพิการยังไปเลี้ยงทำอะไรอะคะพี่
ขยายพันธุ์แล้วก็เอาพันธุ์มาคืนเรา
อ๋อ ดีเนาะ
ดีมากเลยก็จะได้สอนคนให้มีอาชีพ
แล้วจริงๆแล้วก็คือบ้านก็อยู่ข้างหลังเนาะมันก็ทำให้มาทำงานได้ไม่ได้
ใช่บ้านน็อกดาวน์
บ้านนอกดาวน์ข้างหลังใช่ไหมคะ
ยิ่งสะดวกขึ้น
ใช่
ใช่ยิ่งสะดวกขึ้น
สะดวกขึ้น
มีบ้านนอกดาวก็เหมือนกัน work at home อ่ะ
ใช่แล้วก็คืออยู่ตรงนี้ปุ๊บตอนเช้าเราก็มาเลี้ยงแพะแกะอะไรตรงนี้
ใช่ ใช่ พอผมจ่ายงานต่างคนก็ต่างไปทำ
ค่ะ
ถ้าคนไหนทำเสร็จก่อนก็กลับมาช่วยคนที่เขายังไม่เสร็จ
ค่ะ
คือเรา สอนคนอะเราสอนไม่ให้เอาเปรียบคน
ครับ
นะครับ
อืม
คือพูดง่าย คนพิการเราอะเป็นผู้ด้อยแล้วแต่เราต้องแบ่งปันเราควรจะแบ่งปันให้คนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรา ยกสมาคมมานะ
ปรบมือสิคะคุณฟังขนาดนี้
ทั้งพี่สมศักดิ์ซึ่งเป็นแขกรับเชิญตอนที่แล้วของเราเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องของการทำงานเป็นทีมเหมือนกัน
ใช่ใช่
ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากแล้วพี่สาครเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมเหมือนกัน
แน่นอน
แล้วพี่สมศักดิ์กับพี่สาครเนี่ยคือทำงานควบคู่กันไปได้แบบพอดิบพอดีมากอ่ะ
อืม
เหมือนจิ๊กซอว์ต่อกันอ่ะคือพี่สมศักดิ์เนี่ยเปรียบเสมือนบุญพี่สาครเนี่ยคือบู
บูอ๋อ
คือลุยพี่สมศักดิ์ก็หาตลาดกันไปทุกอย่างมันก็เลยแบบก้าวหน้าได้เร็วมากอ่ะ พี่สาครคะปลานี่มันมีกี่ตัวคะพี่เนี่ย
40,000 กว่า
เฮ้ย 40,000 กว่าเลยเหรอแล้วเวลาขายทีนึงนี่คือหน้าขายนี่ขายยังไงอะพี่
ครับ เป็นรอบมันรอบก็
รอบ
30,000 40,000 ไม่หนี กิโล50 บาทอะ
โอ้โห
มีปลาอะไรบ้างครับพี่
ปลาทับทิมปลานิล
แล้วพี่สาครจำได้ทุกบ่อเลยเหรอ
จำได้ เพราะมาปล่อยไว้เอง
นี่ก็เป็น
มีทุกกระชัง
แต่อันนี้เป็นปลาหมอชุมพร
กระชังปลา ครับ
ปลาหมอชุมพร
แปลว่ากระชังนี้ฉลาดที่สุด
ครับ
เพราะ
ปลาหมอไง
ปลาหมอเป็นหมอ
ปลาหมอชุมพรนะอยู่ใต้ด้วย
เออ
ครับ
คุณผู้ชมคนพิการหรือว่าคนไม่พิการเนี่ยนะดูแล้วก็ลองกลับเอาไปคิดเอาไปแบบปรับเข้ากับตัวเองนะว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามีที่ดินเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างอย่างตรงนี้เนี่ยใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยอะเลี้ยงได้ทั้งหมด 40,000 ตัวตกใจมากแล้วก็หลายพันด้วยอะ
เออ
แล้วก็ ปล่อยให้มันผสมพันธุ์เองเสร็จปุ๊บก็เอาตัวใหญ่ไปขายปล่อยตัวเล็กมาเป็นพันธุ์ต่อไปใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ตั้งแต่ผมได้มาที่นี่นะครับได้เห็นการทำงานของทั้งพี่สาครและพี่สมศักดิ์และทำให้เราได้รู้ว่า เวลาของคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเท่าๆกันแต่เราก็ใช้มันไม่เท่ากันจริงๆนะครับยอมรับเลยครับว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยใช้เวลาได้คุ้มค่ามากจริงๆถ้ามีโอกาสผมต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนครับ
โอ้ยจอเมื่อกี้เสียวมากกระชังปลา
อ้าวถามว่าไหวไหมบอกสบาย
โอ้โหขึ้นไปปุ๊บพอจอเดินปุ๊บมันโยกจ้ะ
อ๋อมันโคลงเคลง
พอตากล้องมาปุ๊บโยกไปเอียงงี้งี้งี้เฮ้ยแต่ก็โอเคนะพี่ชอบมากอ่ะ
ชอบวิธีการคิด
ใช่
ชอบวิธีการคิด
ปลามี 40,000 ตัวงงมากพี่สาคร
ใช่มัน
แล้วตะกี้ถามบอกพี่สาครคะตกไปนี่มันลึกไหมคะอ๋อไม่ลึกหรอกมีตะข่ายอ้าวพี่แต่น้องเดินไม่ได้ น้องยืนไม่ได้
<laughs> มีแต่
ลืมไง
ถามเรื่องแพะกับแกะบ้างดีกว่า
ค่ะ
นะครับว่าเลี้ยงยากไหม
ไม่ยาก
เหนื่อยไหมพี่
ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยแต่ถ้าคนชอบใจสู้ไม่เหนื่อย
อืม
จะสนุกกับงาน
เออ
ใช่
ใจสู้หรือเปล่า
ถามกลับมาดีกว่าว่าทำอะไรไม่เหนื่อยบ้าง
คือนอนไง
อ่ะ งานสิพี่เอาเช่นแบบว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวปลูกกล้วย
ไปทางปลา
กระชังปลาก็คือเดินให้อาหารนะ
ให้อาหาร
คือเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยอากาศดีอ่ะแล้วเราก็รู้สึกอิจฉาพี่สาครมากอ่ะ
บรรยากาศดี ตื่นมาอากาศสดชื่นรถไม่ต้องติด
ว่าแบบ เออ
work at home
ใช่เออ
แล้วในอนาคตบ้างดีกว่าในอนาคตอยากจะทำอะไรบ้างครับ
ในอนาคตตรงเนี้ยเราวางไว้หลายอย่างนะเราอยากได้ศูนย์บริการ คนพิการเพราะศูนย์คนบริการคนพิการเนี่ยเราเตรียมคนไว้แล้วแต่เราไม่มีสถานที่
ที่อยากจะได้ก็คือศูนย์บริการคือการจัดสรรระบบคนพิการเพื่อที่จะฟีดเข้างานนะพี่ส่งคนเข้าไปทำงานในที่ตัว
ใช่
เออ
เองถนัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนพิการจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของอาชีพคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์การศึกษานี่คือสำคัญหมดแหละแต่ว่า
อื ม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของปัจจัยเรื่องของรายได้เนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของความอยู่รอดนะพี่เนาะมันเป็นเรื่องการทำมาหากินซึ่งแบบว่าพอเรามีรายได้ขึ้นมาโจมันมีศักดิ์ศรีตามมาด้วยมันมีความเท่าเทียมตามมา
อืม อืม ความภาคภูมิใจอะพี่
ใช่มันคือคนอื่นก็จะต้องรู้จักให้เกียรติเราแล้วเราเองเรามีความภูมิใจของเราเอง
เออ อืมเราอยู่ได้ด้วยตัวเองถูกไหมพี่
ใช่
ใช่
แล้วก็มันเนี่ยแหละก็คือความเป็นมนุษย์อะความเป็นคนที่เป็นทุกคนเสมอภาคกัน
ใช่
อ๋อ
พี่สาครคะเห็นข้างหลังเนี่ยพี่มันจะเป็นบ้านด้วยอ่ะเป็นบ้านพักเนี่ยมีแบบมาอบรมกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อันนี้คืออบรมอะไรบ้างอะคะพี่
การอบรมเราก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำอาชีพนะครับ ประกอบอาชีพนะครับ
โอ้
อาชีพอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ
อ๋อเกษตรกรรมนะคะ
ครับปศุสัตว์นะตัวนี้เป็นปศุสัตว์ครับ
ปศุสัตว์ปศุสัตว์จากพูดผิดไปเพชรถามอีกอย่างแล้วเพชรมาพักได้ไหม
อืม อืม ไม่ได้พี่บอกเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จริงๆกับทุกคนได้แต่พี่ไม่ให้
ทำไมอ่ะพี่สาครพี่สาครต้องเป็นพวกของเพชรนะ
เต็ม
พี่สาครต้องเป็นพวกของเพชรนะ ได้มา
<laughs> เพราะว่าพี่เพชร
ก็คือต้องมีอบรมถึงจะได้ใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ได้มาทำงานไง
อ่าก็ได้ก็ได้
นอกจากเป็นแบบที่พี่สมศักดิ์บอกก็คือพออบรมเสร็จมาช่วยขายของเป็นแม่ค้าได้นะคนเนี้ย
อ่า อ่า
ได้ได้ได้
ได้ได้ทีนี้ก็คือ
เป็นแม่ค้าได้
ต้องมีมาจัดอบรมแล้วก็ถึงจะมาพักตรงนี้ได้ใช่ป่ะ
ถูก ถามจริงๆ คือมีอะไรที่ไม่อยากได้บ้างไหม
ฉันอยากได้ทุกอย่างในฟาร์มนี้ชอบมากฉันอยากฮุบทุกกิจการ
เนี่ยโม้มากอยากได้มากเดี๋ยวเราก็เลยเวลา
เอ้า
DIY View หรอกช่วงนี้ช่วงสำคัญด้วย
เออลืม
แล้วอยากจะฝากพี่สาครดูด้วยครับเผื่อว่าเป็นไอเดียในการประดิษฐ์สิ่งของประดิษฐ์อะไรแบบนี้ทำง่ายๆทำเองได้เผื่อพัฒนามาเป็นสินค้าเอามาขายที่นี่ได้
เออ เออใช่
ครับ
นะครับ ไปชมกันดีกว่าครับในช่วงของ
ค่ะ
DIY
DIY
View ครับ
Wheel ค่ะ
ปลุกความสุนทรีย์ในตัวคุณได้ง่ายๆ ทุกครั้งที่เปิดไฟ ด้วยโคมไฟผ้าลูกไม้ DIY Will
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
ปลุกความสุนทรีในตัวคุณได้ง่ายๆทุกครั้งที่เปิดไฟด้วยโคมไฟผ้าลูกไม้ DIY View ขั้นแรกนะคะก็คือหาสะดึงจะใช้แค่ด้านเดียวสำหรับทำเป็นโครงของโคมไฟนะคะขั้นที่2ก็คือเตรียมลวดนะคะเพื่อที่เราจะได้เอามาประกอบร่างกับตัวขั้วไฟที่เราเตรียมไว้ในขั้นที่3นะคะยาวสัก5 เมตรก็พอนะคะเพื่อจะแขวนลงมาจากเพดานได้อย่าลืมหลอดไฟนะคะสัก11 วัตต์เป็นสี warm white ก็ได้นะคะจะได้ไม่สว่างจ้ามากเกินไปขั้นที่4เราก็มาเตรียมผ้านะคะเป็นผ้าลูกไม้สวยๆที่หาซื้อได้ไม่ยากแล้วก็ไม่แพงนะคะเพื่อจะเอามาตัดทำเป็นโคมไฟกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็เอาสะดึงที่เราเตรียมมาไว้นะคะมาลองวัดกับลวดให้มันเกินลวดออกไปนิดนึงสำหรับการพันนะคะแล้วเราก็ใช้คีมเนี่ย ตัดไว้4เส้นนะคะ พอได้4เส้นแล้วหยิบขั้วไฟมาให้มันสามารถจะพันได้ค่ะ จากนั้นเราก็เอา วงกลมที่เรามีแล้วเนี่ยพันลงไปกับ ขั้วไฟที่เราเตรียมเอาไว้นะคะพร้อมกับไอ้4เส้นที่เราเตรียมเอาไว้นะคะให้มันเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องขึงไปกับตัวสะดึงนะคะแล้วก็กดลงไปให้มันแน่นแล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะช่วยยึดมันไว้ ทั้ง4ด้าน จากนั้นเราก็เอาสะดึงนะคะที่เตรียมไว้อะแล้วก็เอาลวดที่เตรียมไว้4เส้นนี้มาพันกับสะดึงให้มันอยู่ที่ตรงกลางพอดีให้มัน balance กันนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบทุกด้านนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็เอามาตัดคือผ้า ชิ้นนี้มันมีชายที่สวยแล้วก็เลยตัดให้มันพอดีแล้วเราก็จะเอามาม้วนรอบกับสะดึงที่เราเตรียมเอาไว้นะคะด้วยการใช้ปืนกาวเหมือนเดิมค่ะ อเนกประสงค์มาก แล้วก็มาดูผ้าถ้ามันเกินออกมาเยอะแล้วก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ติดกาวส่วนที่เหลืออยู่ เรียบร้อย1ชั้น อันนี้เราทำเป็น2ชั้นเดี๋ยวเราจะเอาอีกเส้นหนึ่งที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะแล้วเราก็ไปติดที่ด้านบนเหมือนเดิมเพื่อซ้อนกัน ติดไปเรื่อยๆนะคะจนรอบเรียบร้อยค่ะนี่คือขั้นตอนของการติดผ้าของเราเราก็เอาหลอดไฟที่เราเตรียมไว้อะมาใส่เข้าไปข้างใน ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการทำโคมไฟ จากผ้าลูกไม้นะคะ แค่นี้บรรยากาศในบ้านก็ดูดีขึ้นเลยใช่ไหมคะกับโคมไฟผ้าลูกไม้สวยเก๋เลยเนาะใครๆก็ลองทำตามกันได้นะคะ
โอ้โหเป็นยังไงดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับเกิดไอเดียนะ
พอได้ไหมพี่พอได้ไหม ได้อยู่นะ
แต่ถ้าได้ผมขออย่างนี้ได้ไหมพี่สาคร
อืม
ขอพื้นที่เล็กๆข้างหน้านะครับให้ผมพอจะยัดตัวเองได้แล้วก็วางแผงขายสินค้าที่ทำมาจาก
เออ
DIY Wheel
คุณผู้ชมเชื่อไหมทุกอย่างที่โจพูดนะเป็นธุรกิจไม่เหมือนเพชรเพชรจริงใจพี่สาคร
ทำไมต้องมาขัดขากันด้วย เผื่อพี่สาครให้ไงให้สองล็อกคนละล็อก <laughs> แล้วก่อนจากกันนะครับพี่สาครอยากให้พี่สาครฝากสิ่งที่อยู่ในใจหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ตรงเนี้ยมันยังต้องพัฒนาไปอีกมาก ทุนรอนงบประมาณเราไม่มี
ค่ะ
เราอยากได้องค์กรหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
หรือบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ แล้วก็คนพิการทุกๆท่าน ถ้ามีความเดือดร้อนขอให้มาตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเงินทองช่วยท่าน แต่จะมีความรู้ เรามีคณะกรรมการหลายฝ่าย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนพิการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วเนาะ
ใช
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สาครมากเลยครับแล้วก็อยากจะอวยพรนะครับจากรายการ
่
Wheelshare ของเรานะครับก็มาครั้งหน้าขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับพี่สาครขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขา
แล้วพบกับรายการ Wheelshare ได้ใหม่วันพฤหัสนะครับประมาณ 9:30 นครับ
และถ้าอยากจะชมออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะ search คำว่า Wheelshare นะคะแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ใน Instagram นะคะหรือว่าใน Facebook นะคะเราก็จะมีภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะวันนี้นะคะเพชรกับโจแล้วก็พี่สาครนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่
อย่าลืมบอกพี่สมศักดิ์ให้เปลี่ยนชื่อจริงๆนะ
อะไรเนี่ย
ถ้าได้เป็นสมุทรสาครนี่ดังเลยนะ
ฮะ
แต่ร้านของเราเนี่ยเราแบ่งกัน 50-50
พี่เขาจะ10 30แล้วป่ะ